ฮุน เซนได้เรียนรู้มาแล้วว่าการเปิดฉากสองรอบเขาสูญเสียเยอะ
ครับ
นะครับอันที่สองเนี่ยมันมีภาระที่มันเพิ่มขึ้นนอกจากว่าจะไม่ได้ดังเป้าหมายที่วางไว้แล้วเนี่ยยังได้ปัญหามาเพิ่มนะแล้วแม้กระทั่งตัวเองและวงตระกูลอาจจะไม่รอดในแง่ที่ว่าคุณเนี่ยเป็นผู้สนับสนุนและมีส่วนร่วมกับสแกมเมอร์
อืมอืม
เห็นไหมครับเราก็จะเห็นช่วงหลังเนี่ยพยายามที่จะเขี่ยคนนั้นออกเขี่ยคนนี้ออกลองถามอย่างนี้สิในวันที่เขาส่งเฉินจื้อเนี่ย
ครับ
เนี่ยเบนสมิธโชคดีที่ไม่อยู่ที่พนมเปญถ้า
อ่าถ้าอยู่เนี่ยโดนรวบไปด้วย
ถ้าอยู่เนี่ยฮุน เซนสร้างสร้างเครดิตสองสองฝั่งเลยนะ
อืม
ฝั่งหนึ่งส่งเฉินจื้อให้จีนใช่ไหม
จีนอ่ะ
เบนสมิธส่งให้ใครล่ะ
อเมริกาแล้วเขาก็หักหลังทุกคนได้อยู่แล้วเพื่อตัวเอง
ใช่ เพื่อที่จะบอกว่าฉันไม่ใช่นั่นแหละครับมันก็เลยเป็นแล้วก็พอจีนให้ deadline คนจีนด้วยกันที่อยู่ในกัมพูชา
ครับ
สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นี้คุณต้องรายงานตัวไม่งั้นคุณเป็นอาชญากรตลอดชีพฮุนมาเนตออกมาพูดเลย
อืม
ว่าสงกรานต์นี้กัมพูชาจะไร้สิ้นซึ่งสแกมเมอร์
อืมอืมอืม
ก็คงเอาน้ำสงกรานต์สาด
สาดล้างเลยนะชะล้างประเทศนะ
<laughs> ก็ต้องจับตาดู